จะเป็นงามนี่ มาเบิ่งแน่นี่ เฮ้ย งามบ่ใส่เจ้า
โอ้ย ข่อยหลง ข่อย
ข่อยว่ามันเหลือกะตาแท้นี่
โอ้ยเนาะ
งามแฮง ยังว่างามแฮง งามแฮง อวบแฮงจ้ะพี่น้องจ้า หน่อไม้ อวบแฮง
โอ้ย เจ้าจังได๋จังมาเก็บหน่อไม้ก่อนข่อย
เอ้า ใส่ว่าจะว่าจะบ่มา
โอ้
เอาไปแกงเที่ยงมื้อนี้พอดี เห็นผักขาพี่น้องจ้า ผักขาก็งามงาม หน่อไม้ก็งามแฮง หน่อไม้กับไผกับคนก็งามทอกัน <laughs> พอดีเฮาแต่งกิ่งไปหลายมื้อเนาะจ้าเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมี ให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า นี่ล่ะกำลังได้เก็บประมาณ เอาไปแกงสดฮ้อนๆ เอฟซีก็โทรมา ว่าอยากกินแกงหน่อไม้ว่าซั่นว่า คือสิบ่ทั่วบ่ถึงดอกจ้ะ งวดนี้เพิ่นออกบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ แบบเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำหมอกแล้วจ้ะ ก็บ่ค่อยแตกดีปานใด หักจ่อยหา เอ้ย ย่านหักแฮงหัก งามคักงามแน่ค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งแหน่พู้น โอ้ย พอดีมื้อวานเฮาก็มาเบิ่งอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ทันพอเอานะจ๊ะเนาะ ถ่ายรูปเพิ่นบ่งามจ้ะ เฮาก็เลยบ่เอา เฮาก็เลยสิเอามื้อนี้จ้า งามแนวใดพี่น้องจ้า ปล่อยให้เว้าอยู่ผู้เดียว เขาออกมาฝนจ้ะนะ อวบๆ นี่หักแตกดังเปาะเปาะเปาะจ้ะ อวบมากเลยค่ะทุกคน ก็ตัดออกจ้ะ ตัดออก ตัดออกนะคะ ไม่สวยแล้วก็ตัดออก ดึงออกค่ะ จะได้สวยๆ เอาละ ซ้ำนี่ก็ประมาณอีก 3 มื้อก็ได้เก็บเด้อจ้ะ ซ้ำนี่ พอดีงามๆ เลยซ้ำนี่จ้ะ อีก 3-4 มื้อก็ได้เก็บค่ะ เฮาก็จ่งไว้จ้ะ อุ้ย อวบมากเลยค่ะ หักเปาะๆ เลยค่ะ นี่จ้ะทุกคน อวบแฮงจ้ะ อวบแฮง แกงสดฮ้อนๆ ใส่น้ำยานางขุ่นๆ จ้ะ กับเบือข้นๆ ไปแล้วล่ะ อวบค่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหนาวซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ หนาวบ่มีน้ำหมอกจ้ะ หน่อไม้สาวเพ็ญศรีก็บ่ค่อยออกแล้วจ้า กรอบแฮงจ้ะ เปาะๆ เลย บ่ทันได้หักอยู่ หลุดแล้ว ไปซูมซื่อๆ ก็หลุดแล้วจ้ะ อวบแฮง บ่ค่อยมีเต็มกอปานใดจ้ะ หมด พดน้ำหมอกบ่ออกเนาะ ถ้าน้ำออกออกนี่ โอ้ย เต็มกองามจ้ะ ยามมื้อเช้าหนาวเย็นซื่อๆ บ่มีน้ำหมอกจ้ะ อวบมากเลยค่ะทุกคน ไปขึ้นตะกร้าแล้ว ขึ้นตะกร้าแล้วค่ะ <laughs> เฮาก็จะใส่เป็นฝุ่นคอกเลยจ้ะ ฝุ่นคอกจ้ะ ใส่ แล้วก็ใส่สายสปริงเกอร์ด้วยจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่สายน้ำหยดจ้ะ
ปุ๋ยคอกบ้านเฮาแม่นบ่
แม่น ปุ๋ยคอกบ้านเฮาจ้ะ
โอ้ มันก็แตกแหนงดีเนาะ
แตกแหนงดีจ้ะ อวบมากเลยค่ะ เทื่อละกำ เห็นไหม มันมา บ่อนน้ำถึงน้ำบ่ถึงจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย อวบแฮงค่ะทุกคนค่ะ แล้ว ข้าวเดียวเต็มกำมือจ้า แกงหน่อไม้สดนี่แซ่บคัก อวบๆ เลยค่ะ โอ้ งามแฮง ตะกร้าจ้า <laughs> จะเต็มแล้วค่ะ จะเต็มแล้วนี่กะปอกบ่แม่นว่าแล้วง่ายๆ เด้อจ้ะ กว่าสิปอกแล้ว 2-3 ชั่วโมงจ้ะ คันปอกผู้เดียว อันนี้เฮาบ่เอา เฮาก็ตัดมันออกเลยค่ะ แบ่งไปด้วยนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็จะได้อวบๆ จ้ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน งามหลาย อันนี้เฮาบ่เอา เฮาก็ดึงออกเลยค่ะ ดึงออกเลยนะคะ รอเอาแหนงใหม่เพิ่นขึ้นมา อวบบ่อวบก็ปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะ บ่เอา ตัวใดบ่เอา เฮาก็ดึงถิ่มจ้ะ
เก็บเป็นตะม่วนเนาะ
ม่วนจ้ะ หักเปาะๆ เลยค่ะ
โอ้ย เอากะต่าใหญ่มาใส่ก็บ่เบิดเด้นี่ มันหลายแฮง
หลายอยู่จ้ะรอบนี้ แกงจะกันได้กะต่าหนึ่งละจ้ะ ก็เป็นแห้งละ
แกงแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ เที่ยงฮ้อนๆ เสียงซุ่มกัน กินข้าวตอนเที่ยงค่ะ นี่บ่เอา เราก็ตัดออกเลยค่ะ
เที่ยงหลายๆ ฝากไปให้เอฟซีนำ
เต็มกำมือค่ะ อวบ
ฟังเสียง
อวบมากเลยค่ะ
ฟังเสียงกรอบ
ฟังเสียงจ้ะ ฟังเสียงประกอบทำใด
หน่อไม้หน้าหนาว หักดังโป๊ะโป๊ะ
หน่อไม้หน้าหนาว แต่ว่าช่วงเห็ดบดออกนี่ เพิ่นน่ะเกิดเต็มกอเลยจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่มีน้ำหมอก เห็ดบดก็บ่มีจ้ะ ฟังเบิ่งทุกคนค่ะ ฟังเสียงจ้ะ ว่าอวบขนาดไหน อวบแฮง
บ่ต้องใส่มีดก็หักได้เลย
แม่นจ้ะ
มันกรอบ
โอ้ย หักบ่ถืกทาง หักบ่ถืกทางเพิ่นก็บ่หลุดเด้อจ้ะ ต้องหักตามลาย หักตามลายเพิ่นจ้ะ
ข้างบนแน่หน่อย
แม่นจ้ะ ลายตัวใดเฮาบ่เอา เฮาก็ดึงออกจ้ะ ได้หลายมากเลย เต็มกะต่าแล้ว เต็มกะต่าแล้วจ้ะ
ขนาดเครื่องกอเนาะ
แม่นจ้ะ
เครื่องกอเขาในกัน
แม่นจ้ะ
กอต่อไป เอาอีกกอบ่
ต่อไปค่ะ
โอ้ กอนี่ก็หลายอยู่
จ้ะ พอดีแกง พอดีแกง แต่ว่าปอกเขาก็บ่ได้บ่หลายดอกจ้ะ เพราะว่าแหนงเนาะ บ่แม่นหน่อ ถ้าแม่นหน่อนี่ก็ได้หลาย เปาะๆ เลยจ้ะ ฟังเสียงเลยจ้ะทุกคน โอ้ย อวบ พอดีแกงปลูกไว้สามกอจ้า แต่ว่าอีกกอหนึ่งเฮาตัดเพิ่นเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยออกปานใดจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ได้กินอยู่สองกอ แต่ว่าเฮาก็ปลูกเพิ่มอีกอยู่จ้า ปลูกเพิ่มอีกสามกอ ปีหน้านี่คือสิหลายอยู่จ้ะ คิดว่าหลายเนาะ
ตัวนี้จะออกห่างๆ เพราะว่าเฮาหดน้ำบ่ค่อยถึงปานใด
แม่นจ้ะ
เพราะว่าน้ำประปาบ่ค่อยไหลปานใด ก็เลยบ่ทั่วถึง เดี๋ยวทำงานอยู่ก่อน จอ
หน่อเฮาปรบมือจ้ะทุกคนค่ะ อวบแฮง โอ้ ซูนค่อยๆ ก็หักปอแล้วจ้ะ อวบแฮง เอาไปแกง โอ้ย กินหลายคนแซ่บเด้อจ้า พอละจ้ะของ มันจะอยู่ท้าย งามคักงามแน่ค่ะทุกคน อวบเนี่ย โอ้ย อวบแฮงจ้ะ อวบมากเลยค่ะ โอ้โห ตาสะออนเนี่ย เอาละค่ะ ส่ำนี่ ส่ำนี่ เฮาเอาไว้เถอะสองสามมื้อเนาะจ้ะเนาะ เอาไปแกงสองสามมื้อจ้า แต่ว่ามีบ่หลายดอก ก็สิได้แกงหน่อยๆ จ้ะ ใส่ผักหลายๆ นะจ๊ะเนาะ
ได้น้อยเฮาก็บ่เอา
บ่จ้ะ บ่เอา เอาไว้ถึงวันหน้าจ้ะ งวดหน้า งวดหน้าอีกสองมื้อสามมื้อจ้ะ ก็บ่ได้ ได้บ่หลายดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีหน่อเนาะจ้ะเนาะ
พอแล้วประมาณส่ำนี้
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามันบ่ยาวปานใด
โปะๆ เลยจ้ะ อวบมากเลยค่ะ
ให้หักทิ้งม่วน
แม่นจ้ะ แถวๆ พี้ก็จะห่างๆ แน่เด้อค่ะ
มันค่อยออก บ่ค่อยเปียก
เพิ่นบ่ค่อยออกจ้ะ เปียกอยู่อ้าย แต่ยังบ่ค่อยออก
ห่างขนาดนี้แถวบ่ค่อยงาม
ก็พอได้กินอยู่เด้ มันอวบอยู่ มันอวบอยู่ ถึงมันห่างมันก็อวบจ้ะทุกคน ย้อนเอาค่ะ ย้อนเอาๆ
แต่หน่อน้อย
แม่นจ้ะ หน่อน้อยเฮาก็ มื้อนี้เฮาจะแกงเบิดหน่อคือเก่าเด้อจ้ะ
สองสามหน่อก็พอ
แม่นจ้ะ เอฟซีเพิ่นมาบ้านนี่แกงแต่หน่อไม้เพิ่นว่า สำหรับคลิปหักหน่อไม้ของเฮาวันที่ 18 เนาะ 18 มกราจ้า 2568 นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเพ็ญศรีนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ